พี่การคิดว่าบัตรดำจะหมดภายในกี่นาทีคะ
บัตรดำกับลิปออยสีดำแบบใกล้เคียงกันมากอะ1 นาทีอะ
แน่ใจไหม
ชัวร์ค่ะ
นาที 15 วิ
หมดใน 3 นาทีค่ะ
เฮ้ย
ผมคิดว่าเหมือนเดิม 11
11 วิ
พี่คิดว่าจะหมดภายใน 3 วิ เพราะว่าสีสวยมาก
พี่สาวคะบัตรดำจะหมดภายในกี่นาทีคะ
28 วิแบบบัตรของจริง
ถ้าเป็นของใหม่ล่าสุดก็ไม่ถึง 30 วิครับ
15 วิ
3 นาที วาร์ปแน่นอน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบหมด
15 วิอะเหลือๆเลย
ให้เลยไม่เกิน 5 วินาทีแน่นอน ต้องกดให้ทัน
10 วิกดให้ทันนะคะทุกคน
ปุ๊บมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว 73,000
เริ่มได้
ทันครับ เริ่ม
27,000กำลังสั่งซื้อ
โอ้โห จะหมดแล้ว
ยังไง
นะ
ยังไงจับเลยนะ
โอ้โหบินมา
เจอกันวันที่ 7 กันยายนค่ะ